สวัสดีครับผม A87 ขายรถไปน้ำเรียนดนตรีไปพร้อมครับวันนี้มาครับบรรยากาศลมหนาวนะครับบรรยากาศดีๆ วันนี้สิมีเรื่องเล่าวดีๆมาแนะนำนะครับมาฝากมาตอนกันหรือเป็นอย่างรอชมนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเฮานะครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับเบอร์โทรผมแปะไว้ข้างล่างครับ add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลย มื้อนี้ผมสิมาในรูปแบบของ 87 Test Drive นะครับกับ Honda City เกียร์ธรรมดาคันนี้รอๆคันนี้ผู้ใดที่หาเกียร์ธรรมดาอยู่ผู้รักผู้ใหญ่วัฒนัดเกียร์ออโต้หรือว่าวัยรุ่นสายซิ่งอะไรเกียร์ธรรมดาไปขับสนุกสนุกนี่ครับคันนี้มาแล้ว คลิปรีวิวตัวตนเพิ่นผมได้เฮ็ดไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นปี 2008 ปี 2008 เครื่อง 1500 cc นะครับเป็น i-VTEC แล้วรับรองว่าขับสนุกประหยัดพลังงานครับผม เดี๋ยวผมจะเอาคลิปรีวิวตัวเต็มเพิ่นมาแปะไว้นะครับนี่แหละครับโดยรวมล้อๆแบบนี้แหละล้อๆแบบนี้เลย เดี๋ยววันนี้สิพาลองทดสอบครับจาก 40 กิโลเมตรครับเบิ่งการ ขับเคลื่อนของเพิ่นว่าสิเป็นในความเร็วต่ำความเร็วสูงเนาะเครื่องยนต์มันสิเป็นจังไดช่วงล่างสิเป็นจังไดสิมีเสียงมีหยังบ่ก็ถนนดีบ่ แล้วก็ แอร์เย็นปกติดีไหมวิทยุนะครับเดี๋ยววันนี้ผมสิพา test ลองเบิ่งนะครับจาก 40 กิโลเมตรครับ พาลองครับเบิ่งทั้งการขับช้าๆและการขับเร็วๆบนทางคูขาและบนถนนใหญ่นะครับลองเบิ่งว่าเพิ่นเสียดได้ดีปานใดจาก 40 กิโลเมตรไปออกไปขับรถกันครับผม ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในรถแล้วนะครับเนาะนี่เริ่มจากเลื่อนไมค์ก่อนเดี๋ยวสิเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับนี่ ไฟสถานะทุกอย่างไฟแจ้งเตือนทุกอย่างมีครบทุกหลอดนะครับบ่ต้องห่วงไฟเครื่องไฟยังมีครบนะครับ แสดงว่ารถคันนี้สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องมั้งครับ หลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วไฟทุกดวงก็สิไล่ดับนะครับ เหลือแค่ไฟ bell ไฟ bell เดี๋ยวผมขาด แล้วก็ไฟเบรกมือไฟสีน้ำเงินนั่นเป็นไฟเครื่องเย็นซื่อๆนะครับบ่ต้องตกใจ เพราะว่าตอนเช้าเขาสตาร์ทตอนเช้าเครื่องก็เย็นก็ประมาณนี้ครับนี่ คันนี้รถสวยๆเลขไมล์220,000นะครับเนาะการใช้งานทั่วไปของ Honda City ก็บ่มีหยังหลายครับปกติทั่วไปคันนี้เกียร์ธรรมดาครับง่ายนะครับขับง่าย มีจอตัวนี้เป็นจอ 2ดินนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้หรือว่าต่อ USB ฟังเพลงได้หรือว่าสิต่อเป็น Apple CarPlay ก็ได้นะครับ ใส่ต่อจากสายตัวนี้แหละจากช่อง USB นี่แหละครับ ถือว่าก็เบิ่งหนังได้ ฟังเพลงได้นะครับเนาะ แล้วก็แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ธรรมดานะครับแต่เราเปิดสวิตช์ AC ก็ทำงานปกติเนาะ เร่งความเย็นแอร์ปรับตำแหน่งแอร์เลือกให้อากาศหมุนเวียนภายในเลือกอากาศข้างนอกเข้ามา ทั่วไปก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Honda City ก็สิบ่มีอีหยังหลายใส่งานง่ายๆเฮาก็คุ้นชินกัน เดี๋ยวจะพาลองขับเบิ่งครับสำหรับรถเกียร์ธรรมดาก็สิ ผู้ใดที่หาเกียร์ธรรมดาอยู่ผมก็ว่าเหมาะอยู่อ่ะเริ่มต้นจากเกียร์หนึ่งครับเข้าง่ายๆนะครับเกียร์ทุกเกียร์เข้าง่ายๆบ่หลุดเกียร์ Honda เกียร์ธรรมดาแต่ว่าก็ออกตัวง่ายนะครับออกตัวง่ายบ่ได้ว่าสิขับยาก เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง สำหรับผมก็จะว่าคุ้นชินเกียร์ธรรมดาปานใดแต่ว่าการขับได้ปกตินะครับขับง่ายเกียร์สาม เกียร์สามทุกเกียร์ แน่นๆบ่คอน บ่มีหลุดเกียร์สี่ แล้วก็เกียร์ห้าครับ นี่ ทุกเกียร์ใส่ได้ปกติแอร์เย็นนะครับเดี๋ยวเปิดเลขสองก่อน ลมแรงดี ทุกเกียร์ใส่ได้ปกติครับบ่ถอนเดี๋ยวสิพา ลองเบิ่งว่าเปลี่ยนจาก40กิโลเมตรสิเป็นจังไดความร้อนมันสิมีบ่แล้วก็ ระบบเกียร์สิมีปัญหาบ่ลองขับเร็วๆลองเบิ่งนะครับเนาะ ถนนช่วงนี้กับพื้นผิวจราจรกับบ่ค่อยดีนะครับมีหลุมมีบ่อหลายเดี๋ยวผมสิพาแล่นลองเบิ่ง ว่าช่วงล่างเป็นจังได บ่มีเสียงนะครับ บ่มีเสียงตกหลุม ช่วงล่างดีเลย ช่วงล่างดีเลยครับ บ่มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนะครับนะ อาจสิบ่ถนัดครับเกียร์ธรรมดาปานใดแต่ว่าก็โอเคครับ ก็ถือว่าช่วงล่าง ขับในถนน ที่ผิวบ่เรียบก็ถือว่าโอเคนะครับบ่มีเสียงรบกวนเฮา จนเกินไปนะครับเนาะถือว่าเฮ็ดได้ดีครับผม ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปตท.อำเภอพะยืนนะครับจุดเก่านี่แหละตอนนี้กันแล่นมาแล้วว่า18กิโลนะครับทุกอย่างปกติ คงหุ่มความห่อนบ่มีนะครับเครื่องเดินเรียบๆแบบนี้ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับแอร์ยังเย็นดีนะครับวิทยุบ่ต้องห่วงว่ามีจอให้แล้ว เดี๋ยวขากลับผมสิพาลองทำความเร็วเบิ่งกับรถเกียร์ธรรมดามันสิเป็นจังไดเนาะ คันนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างสิสมบูรณ์นะครับบ่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างเพิ่นเดี๋ยวกลับถึงลานเท่ากับสรุปอีกเที่ยนึงนะครับว่าเป็นจังไดระยะทางขากลับก็ประมาณ20กว่ากิโลเมตรนะครับพอสิกลับอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวพาเดินทางกลับกันครับผม เดี๋ยวผมจะพาลองทำความเร็วบ้างนะครับสำหรับรถเกียร์ธรรมดาเนาะเริ่มจากเกียร์หนึ่ง นี่ การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยได้ตามใจเขาครับ เขาอยากลากรอบก็ได้ก็ได้นี่ครับขับม่วนครับรถเกียร์ธรรมดา แล้วก็ช่วงล่างเพิ่นดีนะครับคันนี้เกียร์3เกียร์4 โอ้ลอยแล้วครับ แล้วก็ช่วงล่างดีนะครับเพราะหนากลัวเกียร์4เกียร์5ครับทุกเกียร์เฮ็ดได้ดีๆครับ บ่มีหลุดบ่มีลื่นเนาะนี่ เฮ็ดได้ดีทุกเกียร์เลยครับ สำหรับ Honda City คันนี้ผมว่าหนาไปใส่นะครับราคาแสนต้นๆเท่านั้น138,000นะครับ ครับสนุกครับรับรองว่าใส่กันยาวๆนี่ครับลากเกียร์หายาวๆ สบายเลยครับผม สำหรับ ความสะดวกสบายนะครับรถคันนี้ก็ถือว่า Honda City เพิ่นก็ให้มาหลายเลยสำหรับอุปกรณ์ต่างๆกระจกตรง ม่านผ้าบันแดกก็มีแล้วก็ สำหรับที่ว่างแก้วสำหรับคนที่มักเครื่องดื่มเย็นๆเวลาเดินทาง Honda City มาให้ถึง7จุดนะครับ ประตูด้านซ้าย1ช่องกลางด้านหน้า2ด้านขวาฝั่งคนขับประตูอีก1ช่องเป็น4แล้วตรงช่องกลางนี่สำคัญเลยครับให้มาถึง3จุดเลย ว่างแก้วไผแก้วมันสบายสบายเลยครับรับรองว่าจูใจเลยสำหรับผู้ที่มักการเดินทางแล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆจิบไปนำนะครับเนาะ ถือว่าเฮ็ดได้ดีครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับสำหรับการทดสอบขับหรือ test drive Honda City คันนี้ครับระยะทางวันนี้ 40 กิโลเมตรเฮ็ดได้ดีครับเครื่องยนต์ยังปกติความร้อนบ่มีนะครับ40 กิโลเมตรผมได้จอดอยู่แต่ว่าบ่ได้ดับเครื่องรถนะครับบ่ได้พักเครื่องความร้อนปกติบ่สั่น ระบบช่วงล่างเพิ่นบ่ว่าสิแล่นอยู่ความเร็วช้าถนนขรุขระก็เฮ็ดได้ดีครับบ่มีเสียงรบกวนเฮาเลยล่ะแล้วก็เวลาเฮาขับเร็วๆที่ความเร็วสูงช่วงล่างดีบ่ย่นโตครับก็ถนนดีบ่น่ากลัวก็ถือว่าโอเค ระบบเกียร์ส่งกำลังครับเฮ็ดได้ทุกเกียร์บ่หลุดบ่ถอนยิ่งเวลาเราขับเร็วๆเขาสามารถสร้างการเปลี่ยนเกียร์ได้ว่าตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเนาะแอร์ยังเย็นปกติครับวิทยุบ่ต้องห่วงเพราะว่าผมใส่จอมาให้แล้วครับผมผู้ใดที่หาเกียร์ธรรมดาอยู่ราคาแสนต้นๆคันนี้บ่ควรพลาดนะครับ138,000เดี๋ยวคลิปตัวเต็มผมมาไว้ข้างหลังนะครับผมมาแปะไว้ข้างหลังคลิปนี้ละสำหรับมื้อนี้ผมกับ Honda City คันนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เขามาชมช่วงนี้อากาศเย็นแล้วรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ที่นี่87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์